สวัสดีค่ะทุกคน Alist in Wonderland กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เข้าหน้าร้อนอย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับประเทศไทย แต่งงมากเลยวันนี้ถ่ายคลิปหน้าร้อนทำไมหันไป มันมีฝนได้ยังไงอะ ฝนตกอะค่ะตอนนี้หรือว่าเป็นเพราะว่าอากาศมันร้อนจัดมากเนาะมันก็เลยทำให้แบบเกิดเป็น ควบแน่นนะคะ แล้วก็มีฝนตกลงมา แต่ตอนนี้สาหลายคนบอกว่าช่วงหน้าร้อนแบบนี้แล้วก็ตกบ่ายแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเกิดอาการง่วงซึมใช่ไหมหลายท่านก็จะเลือกทำอะไรล่ะ หากาแฟดื่มเอ่อชาหาแบบขนมหวานทานอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเอนะคะ มีความรู้สึกว่าเราควรจะมีทางเลือกอื่นสิเพื่อสุขภาพด้วย แล้วก็ทำให้เราแบบสดชื่นในยามบ่ายอย่างเงี้ยมันควรจะมีตัวเลือกไหม วันนี้นะคะเอก็เลยจะมานำเสนอตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ คือส่วนตัวชอบตัวเลือกเครื่องดื่มยามบ่ายที่จะทำให้ตาคุณลุกโพลงได้ทานแล้วแบบมันต้องตื่นนะนี่ก็คือ เขาเรียกอะไรนะวัตถุดิบของเครื่องดื่มของเราในวันนี้นะคะโอ้โหแบบรูปที่มันเห็นหน่อย มันคือผักเคลเต็มถุงเลยนะคะ เราไม่ทานหมดนี่นะเพราะถ้าทานหมดนี่นี่คงจะแบบเยอะมาก เราดึงมาแค่วันนี้เอกน่าจะดึงมาประมาณ ห้าหก ใบเท่านั้นเองนะคะ ก็จะมีผักเคลนี่แหละที่เป็นนางเอกหลักเลยของวันนี้นะคะ ส่วนอุ้ยลืมหยิบมาอีกอันนึงเอาพูดไปเลยก็แล้วกันนะขี้เกียจวิ่งแล้ว <laughs> แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลเขียวนะคะ แล้วก็อันนี้ กระชายเด็กๆรุ่นใหม่รู้จักไหมนะคะ กระชายเนี่ยมันจะมีความแบบ กลิ่นให้กลิ่นที่สดใสสดชื่น มีขิงหมดเนี้ยจะเป็นเครื่องดื่มที่จะเป็น Wake up call ของเรายามบ่ายแก้ง่วง ไปทำกันเลย อะอะในส่วนของกากอย่าทิ้งนะคะ ไฟเบอร์อยู่ตรงนี้เพียบเลย เราเอาไปผัดกับไก่ใส่น้ำมันหอยน้ำมันงาพริกสด นิดนึงก็ทานกับข้าวสวยร้อนๆหอมได้กลิ่นแบบว่ากระชายกับขิงปนมาในเนื้อไก่อร่อยมากค่ะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ หลังจากแช่เย็นไป ครึ่งชั่วโมง ดูสีน้ำ เขียวมากอ่ะอีกหน่อยก็ได้ โอเค เราแช่แค่นี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ทานอีกนะคะ โอเค อุ้ย หอมมาก กลิ่น กลิ่นผักเขียวขึ้นมาเลยนะคะ ชิมแล้วนะ สดชื่นมาก คือตื่นน่ะ ตื่นเลย ใครที่ง่วงๆอยู่ทานแก้วนี้ของเอนะคะ เป็น wake up call อย่างดี
ลองเป็นทางเลือกดูนะคะสำหรับเครื่องดื่มแก้ง่วงยามบ่าย ได้ประโยชน์ด้วยเพราะว่าในนี้มีแต่ไฟเบอร์โปรตีนอย่างเคลเนี่ยโปรตีนสูงมากนะคะ แล้วก็ยังมีพวกกระชายพวกขิง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นสรรพคุณทางยาแบบไทยโบราณอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น Western กับ Eastern มารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นเครื่องดื่มที่จะทำให้เราตาสว่างช่วงบ่าย เป็น Wake up call ที่มีประโยชน์สุดๆนะคะ ยังไงลองกันดูนะ เขียวมากๆ พบกันใหม่คราวหน้ากับ Alist in Wonderland เรื่องมหัศจรรย์ในวันธรรมดาธรรมดาง่ายๆ ใกล้ๆตัวคุณนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ